ดีที่สุดที่เคยมา featuring ในรายการและน้องเอลลี่กับพี่ตู่ภพธรก็เป็นหนึ่งใน 15คู่นั้นด้วย
สวัสดีครับ ลองเลเซอร์นะครับโซนี่
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ดูตอนนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็หนูก็ดีใจมากๆ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปออกตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ได้มาออก The Wall Song อีกรอบตอนนี้ค่ะ ก็ฝาก support หนูกับพี่ตู่ภพธรไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก
ได้เลย
โหวตให้พวกเราด้วยค่ะ
ได้ครับไปโหวตกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่แอปพลิเคชัน
สวัสดีครับ
T-POP นะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งว่าการโหวตนอกจากศิลปินที่คุณชื่นชอบจะได้รางวัลแล้วคนโหวตก็จะได้รางวัลด้วยเช่นกันนะครับเป็นเสื้อ Limited จาก The Wall Song นะครับและของที่ระลึกจากศิลปินดาราคนนั้นๆด้วยนะครับและเรามีภาพเป็นคลิปความประทับใจนะครับและความรู้สึกจากพี่ตู่ภพธรมาให้ฟังกันด้วยครับเชิญครับ
เดี๋ยวผมปิดแสงรบกวนนะครับ 12 เมตรนะครับอันนี้ที่ผมลอง
สวัสดีครับตู่ภพธรนะครับ ขอบคุณ The Wall Song ขอบคุณน้องแอลลี่นะครับ
โอเค
ได้เลยคำใบ้ของนักร้องหลังกำแพงหมายเลข2ครับตาคมจมูกโด่งสูงโปร่งและรูปร่างดี มีซิกแพคครับนั่นแปลว่าคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ออกกำลังกายที่สำคัญผิวขาวมากเหมือนหยวกกล้วยเลย
หยวกกล้วยคืออะไรคะ
พี่หอยอธิบายให้ฟังหยวกกล้วย in English please
You know banana.
Banana. Oh, I know banana.
Your banana, your banana. มันส่งมาเลยดูหน้าด้วย โอ้ไม่มีเขาโครงภาษาอังกฤษเลย
มันเป็นคำเปรียบเปรยว่าขาวเหมือนหยวกกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับอ้าวคำใบ้ต่อมาครับเข้าวงการมาแล้วเกือบ10 ปี นั่นแปลว่าน่าจะเป็นรุ่นใหญ่พอสมควรและผลงาน